สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ยังอยู่ที่หลวงพระบางนะครับวัน
แสนแสนกับสองหมื่น
แสนสองหมื่นบาท
นี้เราจะมาเที่ยว
สองคนนะ
พิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะ
สองคน
แสนสาว
พระราชวังนะครับผม
แสนซาว
ไปเชิญชมกับผมเลยนะครับ
ข้างในมีอะไรเที่ยวมั้งครับ
ลุย
เป็นพระราชวังของเจ้าชีวิต
อ๋อพระราชวังข้างในนี่บอก
อ๋อพระราชวังโอเค
อ๋อนี่สแกนได้เลยบอกครับโอเคสแกน คิว อาร์โค้ดครับถ่าย
เราได้ตั๋วมาแล้วนะ
อ่า จะไปเที่ยวพระราชวังกัน
โอ้กลับหัวโทษ
ไปพระราชวังกันครับ
เข้า อ่า
หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง หรือว่าหอคำ เดิมคือพระราชวังของ เจ้ามหาชีวิตหลวงพระบาง จึงเรียกชื่อ ว่าวังเจ้ามหาชีวิตนะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะ สมัยสมเด็จ พระเจ้าศรีสว่างวงศ์นะ สืบทอดมาจนถึงสมัยสมเด็จ พระเจ้าศรีสว่างวัฒนานะครับผม ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของประเทศลาวนะครับ
อืม ให้ถอดรองเท้ามาถอดรองเท้า ดับเกิด อันนี้เข้าไปแล้วเมื่อกี้ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะเพราะว่า
ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายพิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง เดี๋ยวเราจะไปพระราชวังกัน
ที่ไหนเขาก็ไม่ให้ถ่ายแต่เราตีลูกมัน ตีลูกไม่รู้ ต้นตาลสวยมากนะ เอามาปลูกมาหลายปีแล้วนะ ร่มรื่น ราชวังที่หลวงพระบาง ชมวิวต้นตาลให้หน่อย สวยฮะ สูงเตี้ยสลับกันไป
ก็เบิ่งแต่ว่าไปทำจริงยังบ่ไปเลย 我们进去以后，看哈，人扎堆的那个地方是要去脱鞋的，脱鞋以后要赤脚走进去参观，好吧？我们就进去以后，我的鞋摆在哪？你们就在周边摆好，就进去。
อันนี้น่าจะเป็นรูป
เจ้าเมืองลาว
ของเจ้าเมือง ลาวที่หลวงพระบางนะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย เราเราถ่ายได้แค่ บริเวณแค่รอบๆนะข้างในพิพิธภัณฑ์แล้วว่าในอาคารเขาไม่ให้ถ่าย ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆอ๋อมีต้นไม้เยอะนะแบบนี้ รูปเจ้า เจ้าอะไรไป ไปเนี่ย เดี๋ยวเอาไป จากที่เราซื้อตั๋ว เข้ามาเมื่อกี้เราก็ต้องมา ฝากของ ฝากกระเป๋าฝากกล้องฝากโทรศัพท์ไว้ที่อาคารหลังนี้นะเขาจะมีล็อกเกอร์ให้เรา แล้วให้กุญแจเราไป จากนั้น เราก็จะเดิน ไปเข้าพิพิธภัณฑ์ บรรยากาศของพระราชวังฮะ ร่มรื่นนะต้นไม้เยอะต้นมะพร้าวก็มีนะ มะพร้าวนี่ด้วงไม่กินเลย ไม่เหมือนที่บ้านที่ชลบุรี มาดู ต้นน้ำเต้าปูปลาไม่ใช่ ลูกดกนะ มา โอเคไป อ่ะช่างบอล ก็จะเป็น เป็นสระน้ำไว้ก่อนที่เล่นนะ เดานะ ไม่ได้อ่านประวัติมาก่อนเลย
เนี่ยเราก็ได้เตรียมความพร้อมให้เรา
ขึ้นแบบอย่างเดียวฮะ
ด้นสดเอาข้างหน้าอย่างเดียว เจ็ดโมง
ไปเราจะเดินผ่าน ด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์หรือว่าพระราชวัง ก็ได้เข้าไปใน
ข้างในก็เป็นพระราชวัง
พระราชวังแล้วนะก็มีพวก
ของพระเจ้าแผ่นดินมีพวกพระ
เพือก
เครื่องใช้เครื่องแต่งกาย ห้องรับประทานอาหารห้องบรรทม
ห้องดนตรี
อืม
ก็ กิจกรรมฝาผนังก็สวยนะแต่
เราคงเข้าไปถ่าย
เรา เก็บถ่ายไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นเป็นของใช้ของพระเจ้าอยู่หัวของลาว
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆนะครับ
เดี๋ยวไปวัดเชียงทองต่อ
พิพิธภัณฑ์ แห่งชาติหลวงพระบางหรือว่าพระราชวัง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บายบาย
คลิป